สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม สวัสดีตอนเช้า มาดูคนเก่งของเรานะครับ มาดู ไม่ค้ำแล้วนะครับ เดินแบก เดินถือเฉยเลยนะครับผม ไหนสวัสดีแม่ๆ ก่อน
จ้า
จ้า นะครับ เอากี่เที่ยววันเนี้ย ไหนยกนิ้วนี่ ยกนิ้วให้แม่ดูหน่อย ไหนเอากี่เที่ยว ดูลูกชายเขาก็เดินให้กำลังใจไอ้โด <laughs> นะครับ สวัสดีแม่ๆ ตอนเช้าๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม นี่นะครับ ดูแลกันต่อไปนะครับผม สู้กันต่อไปนะครับ ดูเจ้าโด โด โดครับ เอาเดินมา สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจควาญวันด้วยนะครับ ตอนเย็นๆ นะครับผม กับผลไม้ 20 ตะกร้านะครับ สู้ๆ สู้ๆ ไหนสู้ยังไง ไหน เย้ มาเดินมา ครับผม เมื่อคืนก็ฝนตกหนักนะครับ เมื่อตอนเย็นเมื่อวานนะครับ ดูเจ้าโดไม่ให้เดิน โด โดไปทำอะไรอย่างนั้น ทำไมเอ็งไปขัดขวางแม่อย่างนั้นนะ ลูกชายเขานะครับ เป็นห่วง โดเดิน <laughs> เดินมาขัดขวาง ขัดขวางการทางเดินก็แม่อีกอะ ครับ โน่นนะครับ สาวแพรของเรานะครับผม ชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ กับช่องช้างเล็กๆ อีกช่องหนึ่งนะครับ ขอฝากไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจแม่ๆ พ่อๆ พี่ป้าน้าอาทุกๆ ท่านด้วยนะครับ แพรจ๋า สวัสดีแม่ๆ หน่อยเร็ว สวัสดีตอนเช้าๆ หน่อยเร็ว จ้าก่อนเร็ว จ้าสวยๆ ไหนจ้ายังไง จ้าก่อน จ้าสวยๆ เร็ว โอ้ เมิน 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 อยากกินไหมกล้วยเนี่ย เร็ว จ้าสวยๆ ก่อน จ้าแม่ๆ ตอนเช้าๆ หน่อยเร็ว จ้า จ้าสวยๆ มีของกินแล้วไม่มีเสียง แม่ฮิปโปของเรานะครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับผม เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ ย้อนแสงนะครับ ทางนี้ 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 เดินมาทางนี้ก่อน เดินสั้นๆ เอง เดินไปทางนู้นอีกนะครับผม ดูแลกันต่อไปนะครับ ทำไงนะครับผม สู้ๆ ไปด้วยกันนะครับผม เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักเลย จ้า ไหนหันมาทางนี้ก่อน หันมาสวัสดีแม่ๆ ก่อน ไม้เท้าตั้งไว้เลย ไม้เท้า ดูนะครับ นี่ครับ สู้ชีวิตไปด้วยกันนะครับ จ้า บอกแม่ๆ ดิ ยังคิดถึง
คิดถึง
คิดถึงแม่ๆ ทุกๆ ท่าน
ทุกท่าน
ครับผม นี่นะครับ จากคนที่ไม่เคยเป็นอะไรนะครับ ดูแลกันต่อไปนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้แล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ อย่างนั้นผมขอลงคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ